เปิดค่าเช่าสถานที่เต่งงานหมาก-คิมโรเมนติกเหมือนเทพนิยาย มุ่งหน้าสู่ประเทศอิตาลีเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับคู่รักซุปตาอย่างหมากปริญและ คิมเบอร์ลี่โดยทั้งคู่ได้โผล่เช็คอินที่ทะเลสาบโคโมสถานที่จัดงานเต่งเรียบร้อยแล้ว สำหรับทะเลสาบโคโมหรือที่รู้จักกันดีคือเลคโคโมเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 รองจากกาดา และ Maggiore อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี คู่รักหลายคู่เลือกจัดงานที่นี่เพราะมีบรรยากาศที่โรเมนติกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติและน้ำ ที่ถูกตกแต่งออกมาเหมือนดั่งต้องมนต์สุดๆ และแน่นอนว่าสถานที่สวยงามขนาดนี้ราคาค่าเช่าก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ค่าใช้จ่ายในพิธีจะอยู่ที่ 326,555 รูเบิลหรือประมาณ 124,193 บาท 34 สตางค์ดอกจันดอกจัน แล้วแต่ช่วงนั้นว่าค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่เท่าไหร่ดอกจันดอกจัน